สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น Three of Pentacles, King of Cups, The Tower, The Chariot, Nine of Wands, Capacity to Love, Sustenance, Purple, Premonition อืม สอดคล้องกันนะ Third Eye กับ เอ่อ ลางสังหรณ์ โอเค การเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เห็น Tower ออกมา แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฉับพลันทันด่วน คือปุบปับอะ ปุบปับฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัว เกิดขึ้นแบบกระทันหัน บางคนถูกโยกย้าย สั่งย้าย หรือถูกให้โยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งอะ แต่แต่เรามองว่ามันเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนที่ดีกว่านะคะ เช่น สั่งย้ายให้ไปทำงานอีกสาขาหนึ่ง ให้ย้ายสาขา แต่ว่าไปพร้อมกับตำแหน่งที่สูงขึ้น ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น เงินเดือนที่มากขึ้น อะไรแบบเนี้ย หรือบางคนอาจจะแบบถูกสั่งย้ายไปไกลๆเลยไปแบบไปต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่น ต่างแดนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้เลย คือมองดูว่าจะต้องมีการเดินทางไกลด้วยนะ บางคนอ่ะมีโอกาสได้เดินทางไกลแบบฉับพลัน แล้วก็ บางคนมีโอกาสเปลี่ยนงาน เปลี่ยน เปลี่ยนแบบลาออกจากที่หนึ่งแล้วไปทำงานอีกที่หนึ่ง อีกบริษัทหนึ่งเลย คือมันเหมือนกับ โอกาส โอกาสเข้ามา แบบ ฉับพลัน แล้วทำให้คุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจเลือก เลือกแบบฉับพลันนะคะ เพราะว่า โอกาสมัน มันมา มันก็ไม่รอ มันก็ไม่รอคอยเนาะ เพราะว่าถ้าคุณไม่รีบตัดสินใจ เอ่อ บริษัทใหม่ที่เขาเสนองานให้ ที่เขาเสนอตำแหน่งมาหรือติดต่อตำแหน่งนี้มาให้คุณเนี่ย ถ้าคุณไม่รีบตัดสินใจ ถ้าคุณไม่รับไว้ เขาก็จะไปเสนอให้กับคนอื่น เขาก็จะไป เอ่อ ไปติดต่อคนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็น เป็นสถานการณ์บังคับอะค่ะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจแบบฉับพลัน หรือเร่งรัดเร่งรีบ ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้เตรียมตัว ดีไม่ดีคือแบบพอ พอตัดสินใจได้ว่าจะทำงานที่บริษัทใหม่ คุณจะต้องรีบลาออก ลาออกแบบกระทันหันจน ซึ่งจริงๆแล้วปกติโดยทั่วไปอะบริษัทส่วนใหญ่เขาจะให้ลาออก เขาจะให้แจ้งลาออกไว้ก่อน ประมาณอย่างน้อยที่สุดก็คือ คือหนึ่งเดือนใช่ไหม เออ แต่บางบริษัทเขาจะมีตั้งไว้แบบหนึ่งเดือน สามเดือนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ให้เขาหาคนมาแทนก่อน แล้วก็ให้คนใหม่เนี่ยได้เรียน ได้เรียนรู้การทำงานก่อน แล้วถึงจะออกได้ แล้วแบบนั้นอ่ะ เป็นการออกที่แบบถูกกฎ คุณก็จะได้เงินเดือนแบบตามปกติ แต่ถ้าคุณออกแบบ แบบฉับพลันแบบ ปุ๊บปั๊บอะนึกจะออกก็ ก็ออกเลยอย่างเงี้ย เออ ไม่ให้เขาได้เตรียมตัวเตรียมใจ คุณอาจจะไม่ได้รับเงินเดือน หรือว่าแบบบางคนบางบริษัทถ้ามีสัญญาอะไรต่อกันที่แบบว่าสัญญาว่าจ้างอะค่ะ ที่ยังไม่ครบอายุงานอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องเสียค่าปรับด้วย ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าเรามองว่าคุณก็คงจะเทียบ เทียบแล้วว่า ถ้าออกไปทำอีกที่นึงเนี่ย ไอ้ที่ใหม่เนี่ย มันจะ ได้มีผลลัพธ์มากกว่า คือเทียบดูแล้วไม่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรามองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ความมั่งคั่ง ความ ยั่งยืน มันจะเกิดขึ้นกับคุณ การเงิน การเงินจะดีขึ้น บางคนถึงขั้นที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยในระดับหนึ่งนะคะ หรือแบบ บางคนก็คือพื้นฐานดีอยู่แล้ว อาจจะกลายเป็นว่า รวยขึ้น หรือว่ามีเงินเพิ่มพูนมากขึ้น เป็นกอบเป็นกำขึ้น แต่ถ้าบางคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าอาการเงินไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นแบบว่า การเงินเริ่มโฟลว์ขึ้น เริ่มหมุนเงินได้ดีขึ้น จนถึงขนาดที่ว่าอาจเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระดับหนึ่งอะไรแบบเนี้ย บางคน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คืออ่ะไม่ได้เปลี่ยนงาน ไม่ได้เปลี่ยนบริษัท แต่ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ แต่มันมีเรื่องที่จะต้อง ที่จะต้องเตือนนะคะ มันอาจจะเกิดเหตุ เช่น อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อ่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุหรือว่าข้าวของพังเสียหาย ข้าวของที่คุณใช้เป็นประจำ เช่น โทรศัพท์มือถือ รถยนต์ อะไรแบบเนี้ย เป็นต้นนะคะ ที่แบบว่าอาจจะต้องเสีย อาจจะต้องซ่อม อาจจะต้องแบบซื้อใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ อันนี้เป็น เป็นเรื่องเตือน แล้ว หรือไม่บางคนก็อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางก็ได้นะคะ เช่น อาจจะมีการเฉี่ยวชน รถเฉี่ยวชนกัน คือเรามองว่ามันไม่ได้แบบใหญ่โต ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ หรือว่าอะไรเจ็บหนักอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นแบบเหมือนข้าวของเสียหายอะค่ะ เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดข้าวของเสียหาย หรือว่าถ้าเกิดกับตัวคุณน่ะ ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ให้แบบพอได้ ได้เจ็บนิดๆหน่อยๆ หรือบางคนอาจจะมีเลือดเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆ แบบ เล็กน้อยขนาดที่ว่า อ่ะ เช่นมีดบาด อ่ะ มีดบาดได้ หรือว่าหัวเข่าแตก หัวเข่าถลอก ล้ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าข้อเท้าแพลง ข้อเท้าพลิก อะไรอย่างเงี้ย อืม มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วย แต่มันไม่มีอะไรมาก ส่วนใครที่มีปัญหาอะไรอยู่ เดี๋ยวจะมีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับคุณ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าท้อแท้หมดหวัง หรือว่า เอ่อ รู้สึกเหงา รู้สึกไม่มีใครเข้าใจ รู้สึกว่าชีวิตโดดเดี่ยว เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาที่เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่คอยรับฟังปัญหา เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่จะมาช่วยชี้ช่องทาง ชี้แนวทางให้กับคุณว่าคุณควรจะทำแบบไหน ควรจะทำยังไง ถึงจะ เอ่อ แก้ไขปัญหาในชีวิตอะไรต่างๆของคุณได้ คือจะมีคนที่อยู่เคียงข้างคุณ มีคนที่หวังดี คุณจะเห็น คุณจะเห็นจากเหตุการณ์อะไรบางอย่าง มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และทำให้คุณได้เห็นความจริงว่าใครดี ใครไม่ดี ใครที่ไว้ใจได้ ใครที่ไว้ใจไม่ได้ แล้วมันจะทำให้คุณได้คัดคนออก คัดคนออกจากชีวิต แล้วก็รู้ว่าจะต้องเก็บคนไหนเอาไว้ รู้ว่าใครดีจริง รู้ว่าใครรัก ใครเป็นห่วงคุณจริง มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้เห็น มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้ตาสว่าง ได้ตื่นรู้นะคะ บางคนเนี่ย ช่วงนี้ ลางสังหรณ์ลางสังหรณ์ค่อนข้างแรงเซนส์แรงนะคะเอ่อเรื่องของตาที่สามไม่ได้หมายความว่าคุณจะเห็นภาพเห็นอะไรแบบขนาดนั้นนะคะไม่ได้แบบว่ามีตาที่สามเปิดขึ้นมาแต่ว่ามันอาจจะหมายถึงเซนส์หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างหรือมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นคุณให้รู้สึก ในทิศทางนี้หรือแนวทางนี้เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระตุ้นคุณให้ให้คิดหรือให้ทำในบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะมีเรื่องของลางสังหรณ์ที่ที่ช่วยคุณ เช่นในเรื่องของการดูคน ใครที่ดีใครที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบรู้สึก เอะใจอยู่ลึกๆคุณจะมีความรู้สึกในใจอยู่ลึกๆบางทีเนี่ยให้ลองเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองดูบ้างนะอย่าเพิ่งไปเชื่อสิ่งที่เห็น มากจนเกินไป บางทีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึกเอะใจให้ลอง ให้เราเอ่อ คือ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุ่มเทหรือว่าอย่าเพิ่ง เชื่อไปแบบสุดตัวค่ะถ้าอะไรที่มันมันมีความเอ๊ะอยู่ในใจโดยที่เราตอบไม่ได้อะว่าทำไมเราถึงรู้สึกเอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกไม่เชื่อคำพูดของคนคนนี้นะทำไมเราถึงรู้สึกคนคนนี้แปลกๆนะทั้งๆที่เขาก็ดีกับเราจังเลยอะแต่ทำไมมันเอ๊ะนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อ่ะนั่นแหละให้เชื่อสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก่อน แต่ไม่ไม่ใช่ว่าให้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วก็อย่าเพิ่งไว้ใจอะไรให้มากเกินไปเพราะเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะชัดมันจะเคลียร์เดี๋ยวคุณจะเห็นเอง อืม อย่าเพิ่งให้ใจอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากเพราะว่า ถ้าไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง อืม นะคะ อ่ะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่เรามองว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ มันอาจจะแบบปุบปับฉับพลัน แต่ว่าแต่ว่าโอเคแหละเปลี่ยนแล้วดีบางคนอาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่ามี ใครที่เอ่อสมัครเรียนหรือว่าสมัครทำงาน สมัครอะไรลงลงทะเบียนอะไรเอาไว้ ที่รอการติดต่อรอการตอบรับจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามองว่าเป็นต่างประเทศนะไม่ใช่แค่ว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็นต่างประเทศอะ ถ้ามีใครใครที่กำลังรอการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงาน หรือเรื่องเอกสารอะไรต่างๆเนี้ยคุณกำลังจะได้รับการติดต่อมาแบบ ด่วนๆเร็วๆนี้เลย มาแบบ ตกใจอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ให้เตรียมตัวเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีแล้วกันเพราะว่าบางทีเนี่ย คุณอาจจะต้องเดินทาง ด่วน เดินทางทันที หรือว่าแบบ มีทริปแบบเร่งรัดอะค่ะ เออ ให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ